โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ Anime World Tower Defense เขาอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาเปิดไข่ทั้ง สาม ฟองกันนะฮะ ที่เขาบอกว่าอัปเดตเสร็จแล้วจะเปิดได้ มาดูว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ไข่ สาม ใบ ที่สามารถเปิดได้แล้วก็จะมีตั้งแต่ระดับ แอล อาร์ Secret Rare แล้วก็เอ่อ ยู อาร์ เปิดจาก ยู อาร์ ก่อนเลยกันแล้วกัน อ่าน่าจะเป็นกระต่าย น้องกระต่ายจากเอ่อวันพีซละมั้ง โอเค แล้วก็ แอล อาร์ อันนี้น่าจะ My Hero Academia โอเค ตัวสุดท้าย ตอนนี้ใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก เดี๋ยวไปดูกันว่า Evo ได้ไหม โอเค น่าจะ Evo ได้นี่ นี่ ของ Evo ของน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้ เอ็ม อาร์ และ ยู อาร์ ต้องใช้ Electric Cloud แล้วก็ทำ damage ห้าสิบ บี อ่า และ แอล อาร์ ล่ะ ที่มาจาก My Hero น่าจะ Evo ไม่ได้ ไม่เห็นในตารางเลย น่าจะ Evo ไม่ได้นะ ของ Evo ก็น่าจะอยู่ในนี้ มีไหม ไม่มี หรือว่าของ drop จะดูกัน หรือว่าเป็นของซื้อจากอีเวนต์วะ ตรงไหนล่ะ นั่นๆ อ่าใช่นี่ เป็นของซื้อจากอีเวนต์ทั้ง สามชิ้นเลย นี่ ก็จะมีทั้ง Magic Lion แล้วก็เอ่อพระจันทร์เต็มดวง Electric Cloud เอ้ยเดี๋ยวนะ พระจันทร์เต็มดวง มันใช้ Evo ตัวไหนวะ หรือว่าตัวนี้จะมีสอง สองขั้นเป็น ยู อาร์ บวกบวก หรือเปล่า เดี๋ยวดูตัวนี้ถ้าไม่มีก็ โอเคใช่ ผมคิดว่า ตัวนี้น่าจะ Evo ได้สองขั้น ก็คือเป็น ยู อาร์ บวกบวก โอเค เดี๋ยวขึ้นคลิปก่อนจบ เอ้ยไม่ใช่ขึ้นคลิป ขึ้นโค้ดก่อนจบคลิปแล้วกัน นี่ ไปใส่กันได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์ คลิปนี้ไปแล้วครับ บาย